วันปวารณาหรือวันมหาปวารณาเป็นสังฆกรรมที่พระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาครบ3 เดือน วันสุดท้ายของการจำพรรษาที่จะครบ3 เดือน เป็นวันที่เรียกว่าวันมหาปวารณา มีความหมายว่าพระภิกษุสงฆ์ปวารณากสงฆ์ด้วยอาศัยอนุเคราะห์ตักเตือนในโทษความผิดที่เห็นได้ยินหรือระแวงสงสัย เมื่อพระภิกษุสงฆ์เห็นในโทษความผิดแล้ว ก็จะกลับตัวกลับใจนี่คือการปวารณา ดังนั้นพระที่อยู่จำพรรษาถึง3 เดือนเนี่ยมีการอบรมสั่งสอนอยู่ร่วมกันในสำนักเดียวกันในวัดเดียวกัน ย่อมที่จะมีการกระทบกระทั่งกัน อย่างน้อยที่สุดก็เรื่องเล็กๆน้อยๆหรือได้เห็นโทษได้เห็นความผิดต่างๆของกันและกัน ดังนั้นเมื่อถึงวันสุดท้ายของการจำพรรษา จึงมีสังฆกรรมให้พระภิกษุสงฆ์ปวารณากสงฆ์ให้ว่ากล่าวตักเตือนได้ตามความผิดหรือโทษความผิดแต่เล็กน้อยขึ้นไปตามความเป็นจริง วันปวารณาเนี่ยเป็นเรื่องของพระภิกษุสงฆ์เพราะเป็นสังฆกรรม พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาจนถึงวันสุดท้ายได้ทำปวารณาแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าครบอยู่จำพรรษา เพราะการอยู่ให้ครบอยู่การจำพรรษานั้นต้องได้อรุณของวันรุ่งขึ้น จึงเป็นวันที่ออกพรรษาอย่างสมบูรณ์ แต่ที่เราได้ยินก็มักจะพูดว่าวันปวารณาออกพรรษา ก็เลยคิดว่าวันขึ้น15ค่ำเดือน11นั้นเป็นวันออกพรรษาด้วย แต่จริงๆแล้วเป็นวันสุดท้ายของการอยู่จำพรรษา แต่ต้องรอเวลาจนได้อรุณขึ้นวันใหม่ จึงจะครบบริบูรณ์ของการอยู่จำพรรษา การอยู่จำพรรษาเป็นความสำคัญก็เพราะว่าได้โอกาสที่จะเล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัยข้อวัดปฏิบัติ เรื่องราวทางศาสนา โดยมีครูบาอาจารย์ได้มาจำพรรษา และมีผู้ที่มีการศึกษายังไม่มากได้มีโอกาสที่จะได้เล่าเรียน จึงเป็นเหตุให้ได้มีการปวารณาแก่กันก่อนที่จะแยกย้ายจากกันไปในวันรุ่งขึ้น ปวารณาแล้วไม่ใช่ว่าจะออกไปเดี๋ยวนั้นเลย เพราะว่ายังไม่ครบ อาจจะปวารณากันตอนเย็นหรือว่าตอนค่ำก็ต้องรออีกหลายชั่วโมงกว่าจะได้อรุณ ดังนั้นก็ให้เข้าใจอย่างนี้ การอยู่จำพรรษาเนี่ยแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงอยู่จำพรรษาเหมือนกัน อย่างในพรรษาที่7พระองค์เลือกที่จะไปจำพรรษาในชั้นดาวดึงส์เทวโลก เมื่อทรงอยู่จำพรรษาที่นั่นเพื่อจะสอนเทวดาทั้งหลายให้รู้จักธรรมะที่เป็นปรมัตถ์พอครบเวลาแล้วพระองค์ก็เสด็จลงมาสู่มนุษย์โลก ซึ่งจะเป็นวันที่เรามีพิธีที่เรียกว่าเทโวโรหณะ คือวันเสด็จลงจากเทวโลกนั่นเอง